สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวการเข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกที่โรงพยาบาลวิมุตนะคะ หลังจากที่เราจองคิวในแอปพลิเคชันหมอพร้อม ได้วันเวลาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตามนัดค่ะ เราเอาโทรศัพท์นะคะ แล้วก็บัตรประชาชนมาที่โรงพยาบาลวิมุต ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใหม่นะคะ โรงพยาบาลขนาดใหญ่
ตั้งอยู่ที่สี่แยกสะพานควาย ใกล้กับสถานี BTS สะพานควายและอารีย์
นะคะ เราก็จะขับรถมาก็ได้นะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้ขึ้นมาที่ชั้น 3 ของตึกนะคะ เราก็จะพบกับเคาน์เตอร์ ตรวจเช็ครายชื่อนะคะ ก็มีที่นั่งรอสำหรับญาตินะคะ เขาจะให้ใบคิวเรามา ซึ่งใบคิวเนี่ยเราสามารถที่จะนำเข้าไปเพื่อที่จะฉีดวัคซีนในห้องได้ทันที มีการตรวจวัดความดันวัดส่วนสูง แล้วก็สัมภาษณ์อาการ ให้บอกให้หมดว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะคะ แพ้ยาอะไรบ้าง เมื่อฉีดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะนำเราเนี่ย เจ้าหน้าที่พาเรามาที่ห้องพักสังเกตอาการเป็นเวลา 20 นาทีนะคะ ในห้องจะมีน้ำดื่มให้ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะคะ เราสามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ว่าเรามีอาการอะไรบ้างนะคะ เมื่อครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับใบนัด แล้วก็แอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ยก็จะมีประวัติการฉีดวัคซีนขึ้นให้เราเรียบร้อยแล้วว่าวัคซีนเราล็อตอะไรนะคะล็อต K แล้วก็นัดครั้งต่อไปอีก 3 อาทิตย์ข้างหน้านะคะ ดูที่ประวัติการรับวัคซีนในแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี LINE ของหมอพร้อมเนี่ย ซึ่งเขาก็จะส่งข้อความมาเตือน มีแบบฟอร์มให้เรากรอกสังเกตอาการ 1 วัน 3 วัน 7 วันนะคะ ว่ามีอาการอะไรบ้าง แล้วเราก็สามารถโทรกลับมาที่โรงพยาบาลได้ถ้าเรามีอาการนะคะ ในห้องพักนะคะ ก็จะมีที่นั่งห่างๆกัน แล้วก็เมื่อครบ 20 นาทีแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะเอาถุงยาที่มียาพาราเซตามอล ถ้าเกิดว่าเรามีอาการปวด เราก็ปวดแขนสามารถทานได้นะคะ แล้วก็ให้เราดื่มน้ำเยอะๆ ก็มีน้ำฟรีเป็นขวดๆเลย เราดื่มน้ำไปเลยค่ะ เยอะๆนะคะ แล้วก็จะมีบัตรนัดให้เรากลับบ้านด้วยนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ของโรงพยาบาลนะคะ สามารถโทรได้นะคะ แล้วก็ให้เราแอดไลน์ QR code ของหมอพร้อม ซึ่งเขาจะมีการแจ้งเตือนมาให้เราทุกๆ 1 วัน 3 วัน 7 วัน ณ ตอนนี้นะคะ ฉีดมาเป็นเวลา 12 ชั่วโมงแล้ว ไม่ได้มีอาการข้างเคียงอะไรเลย ไม่ปวดแขนเลย ไม่เจ็บเลยนะคะ สามารถยกแขนทำงานได้ตามปกติ อาบน้ำได้ตามปกตินะคะ ก็เชิญชวนให้มารับวัคซีนเข็มแรกกันนะคะ เพื่อประโยชน์ของทุกๆคนเองนะคะ ถ้ามีประโยชน์รีวิวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ